สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับผมรายการบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหนองลุมพุกนะครับ ตำบล โคกสะอาดนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองนะครับ บ้านหลังนี้ที่ผมได้สร้างเสร็จไปแล้วนะครับ เพิ่งได้มีโอกาสมารีวิวให้ FC ท่านได้ดูนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงกล่องสไตล์โมเดิร์นนะครับวินเทจ หลายๆท่านนี่ ขอกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็ FC ที่ถูกใจบ้านหลังนี้ก็อยากให้ชัยศักดิ์มานำเสนอบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็ได้พา FC มาดูแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชม ภายในตัวบ้านกันนะครับ ว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้ววัสดุเกรด ไหนบ้างนะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอ่ะเชิญเลยครับผมตามเข้ามาเลย นะครับ เชิญเลยครับ ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมี รากฐานเป็นฐานแผ่นะครับ เหล็กโครงสร้างเป็นข้ออ้อย 12 มิลนะครับ SD40 ลงใหญ่นะครับ แล้วก็เหล็กปอกก็ลงใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ เราแถมให้จุๆไปเลยนะครับ ตัวบ้านหลังนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่นะครับ 15 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่5เมตร50นะครับ บ้านหลังนี้มี2ห้องนอนนะครับ1ห้องโถง1ห้องครัว3ห้องน้ำนะครับ พิเศษสุดนะครับ บ้านหลังนี้ก็ เป็นการดีไซน์ ร่วมกับเจ้าของบ้านนะฮะว่า ต้องการแบบนี้นะครับ ห้องนอนแบบทุกอย่างเนี่ยก็เราได้ปรึกษาเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ว่า ร่วมกันดีไซน์ออกมาเป็นบ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับ หน้าบ้านนะครับ ยกพื้นสูงนะครับ ตัวนี้ยกพื้นสูง 50 นะครับ ยกพื้นสูง 50 เซนนะครับ ตัวเฉลียงมีความกว้างนะครับอยู่ที่3เมตร50นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นเฉลียงไว้สำหรับนะฮะนั่งพักผ่อนหน้าบ้านเนาะจะไม่มีราวกั้นนะฮะ แล้วก็ตัว ประตูนะครับ ประตูหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นไม้สักนะครับ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยได้เพิ่มเติมนะครับ เดิมทีก็จะเป็น กระจก นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมเนาะกระจกเขียวใส5มิลแต่ทีนี้ทางเจ้าของบ้านได้เพิ่มเติมเป็นไม้สักทองนะครับก็ หักลบส่วนต่างกันไปนะครับ ตัว ฝ้ารอบนอกนะครับเราก็จะแถมเป็นฝ้าระแนงนะครับ เป็นตัวโชว์นะครับแล้วก็มีไฟดาวไลท์นะครับดาวไลท์3ดวงนะครับตรงนี้ นะฮะแล้วก็ ตกแต่งด้วยไฟกิ่งหัวเสา4โคมนะครับหน้าบ้านนะ โอเคเดี๋ยวเดินมาอีกนิดนึง นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระเบื้องลายหินนะครับที่แปะไว้โชว์ทำให้ตัวบ้านมีมิตินะครับเราก็จะนะฮะรัดรอบด้วยบัวนะครับตีช่องไว้นะฮะแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้ง2บานนะครับผม นี่ครับดีไซน์โดดเด่นสวยงามนะครับแล้วก็จะมีปีกสแลบนะครับที่เป็นสีส้มนี้ นะครับไว้โชว์นะฮะ ไว้นั่งเล่นนะได้หมดนะครับแข็งแรง โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปชม ด้านในว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามเข้ามาเลย ครับผมก็ได้พา FC เข้ามาอยู่ในห้องโถงแล้วนะครับ ห้องโถงมีขนาดอยู่ที่3เมตรนะครับความลึกอยู่ที่5เมตร50นะครับก็นะครับเป็นห้องโถงที่ ไม่ถือว่าใหญ่นะครับปานกลางนะฮะ ก็จะมีนะครับ นะฮะพื้นที่แบบนี้อย่างที่เราเห็นนะครับมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กทีวีเนาะที่จะไว้สำหรับเสียบทีวีนะครับในอนาคตนะครับอันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับว่าบ้านได้เข้าอยู่ก็เอาแบบเรียวๆนะครับดีกว่านะครับปล่อยผลงาน สวยๆผ่านไปนะครับโอเคครับมีอะไรแถมบ้างนะครับก็มีนะฮะ ไฟนะครับ LED 3 สี นะครับนี่ครับเป็นโคมโมเดิร์นเลยนะครับผม แล้วก็จะมีดาวไลท์4มุมนะครับเหมือนทุกๆ EP นะครับเพราะว่าบ้านหลังไหนเราต้องถามความชอบของเจ้าของบ้านก่อนว่า ฝ้าซ่อนไฟ ชอบฝ้าซ่อนไฟไหมแล้วก็หรือ เป็นฝ้าหลุมธรรมดานะครับเราก็จะประมาณนี้เราก็ต้องปรึกษากันนะฮะโอเคครับ ตัว ห้องโถงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องลายแกรนิโต้นะครับ60x 60นะครับเป็นลายหินอ่อนๆนะสีครีมนะครับ สวยนะครับร่องชิดนะครับดูดีมีเสน่ห์มากนะครับโอเคครับ ผ่านไปนะฮะครับได้ชมห้องโถงกันแล้วนะครับก็จะพามาชมห้องนอนนะครับห้องนอนที่1นะครับนี่ก็จะเป็นโซนเดินเข้าไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำ1นะแล้วก็จะมีห้องน้ำที่2อยู่ใน ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ จะมีนอกบ้านอีกห้องหนึ่งนะครับเป็น3ห้องน้ำนะ ตามมาเลยครับสำหรับห้องนอนห้องนี้นะครับ เป็นห้องนอนของ คุณแม่นะครับแล้วก็ ลูกชายของเสี่ยจอดนะครับตัวนี้ห้องนอนตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่นะครับ4 เมตรนะครับคูณ4 เมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นห้องนอนมาตรฐานห้องหนึ่งนะฮะก็ถือว่าไม่เล็กเลยนะฮะเป็นมาตรฐานเลยนะครับผม ครับออกจากห้องนอนห้องที่1แล้วผมจะพาไปชมห้องน้ำนะครับเชิญเลยครับ ตามเข้ามาเลย ปึ๊บผมก็ได้พา FC เข้าไปอยู่ในห้องน้ำแล้วครับห้องน้ำที่1เนาะนะครับห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่นะครับ2 เมตรนะครับคูณ2 เมตร 80นะครับ ห้องน้ำห้องนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่นะครับที่ไว้รองรับ ลูกค้าหรือแขกเข้ามาเยี่ยมนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำรวม นะครับ ตัวกระเบื้องนะครับก็จะเป็น black and white นะครับขาวตัดดำเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ทาง owner ทางเสี่ยจอดก็ request มาผมก็ได้จัดให้แบบนี้นะครับสวยงามมากนะครับดุดันนะครับดูดีมีเสน่ห์นะครับก็จะมี นะฮะ ของแถมอยู่ในแพ็กเกจเนี่ย จะมีชักโครกนะครับสายชำระนะครับแล้วก็ อ่างล้างหน้านะครับ นะฮะอ่างล้างหน้าเป็นของ American Standard นะครับส่วนสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของ Costo นะครับกาลัดนะครับ เราเลือกใช้3ยี่ห้อนี้นะฮะ กระจกบานลูกฟักนะครับ1บานนะฮะ แล้วก็จะมี บานกระทุ้งนะครับบานกระทุ้งที่ ไว้สำหรับรับลมรับอากาศเข้ามานะครับ1บานนะครับผมก็จะมี rain shower นะครับ rain shower นี่ก็จะแถมอยู่ในแพ็กเกจนะครับไม่ได้เก็บส่วนต่างแต่อย่างใดนะครับ ส่วนผนังก่อกั้นกลางนี้ก็จะเป็นแยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งนะฮะไม่ให้น้ำกระเซ็นเข้ามาทางฝั่งโซนแห้งนะครับเวลาอาบน้ำนะฮะพื้นก็จะเป็นพื้น2 step นะครับ มีราวแขวนผ้า1อันที่แถมให้นะครับ ไฟ ในห้องน้ำก็จะแถม2ดวงนะครับเป็นดาวไลท์2ดวงนะครับ6นิ้วขนาด6นิ้วนะฮะ แล้วก็ จะมีแถมสายไว้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้1อันนะครับโอเคครับ กระเบื้องพื้นเนี่ยนะครับเลือกใช้แบบหยาบเลยนะครับแบบหยาบเพื่อกันลื่นเวลาเราอาบน้ำมีตะไคร่น้ำมีคราบสบู่นะฮะมันจะมี ความลื่นนะฮะเราก็เลือกแบบหยาบไว้ก่อนนะครับเผื่อคนแก่เผื่อสมาชิกที่คนที่มีอายุในบ้านนะครับผมโอเคครับผมคร่าวๆได้ชมห้องนอนที่1กับห้องน้ำที่1ไปแล้วนะครับผมก็จะพามาชมนะครับห้องนอนที่2นะครับ ที่ เป็นของเสี่ยจอดเขานอนเองนะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะฮะเอานะครับ บาน UPVC นะครับบาน UPVC กันน้ำกันฝนเนาะกันความร้อนที่ไม่ให้ ตัวบานเนี่ยบวมนะฮะ ทนต่อการใช้งานในตัวบ้านนะครับผมโอเคครับ จะเข้าไปดู ครับต้องเรียน FC ก่อนนะครับว่าบ้านที่เข้าอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น มีของวาง เป็นเรื่องปกตินะครับผมเราก็ ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ชมพื้นที่นะครับดูพื้นที่คร่าวๆเอาแล้วกันนะครับ ห้องนอนห้องนี้มีขนาดอยู่ที่นะครับ3.50 เมตรนะครับคูณ4เมตรนะครับถือว่าเป็นห้องมาตรฐานอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับในตัวห้องนอนห้องนี้นะครับผมอยากนำเสนอนะครับเพื่อที่จะ ให้ FC เห็นภาพนะฮะผ่านไปห้องนอนที่2แล้วเราจะมาชมห้องครัวนะครับมินิครัวนะครับนี่เป็นทางเดินระหว่าง ครัวกับห้องนอนนะครับมันจะมี2ฝั่งนะครับทางนั้นจะไปห้องนอนที่1แล้วก็ห้องน้ำที่1นะฮะ อันนี้จะมี ช่องทางเดินอยู่ที่นะครับเมตร50 เซนนะครับ center ระหว่าง center นะเมตร50 เซนก็พอดีเดินสวนกันได้สบายนะฮะโอเคครับนี่ห้องครัวนะครับขนาดของวงกบประตูอยู่ที่80 คูณ 2 เมตรนะครับบาน ที่เรามองเห็นนี่ก็ บาน UPVC นะครับลายโมเดิร์นนะครับลูกบิดกลมธรรมดานะครับเพราะว่า เสี่ยจอดเขาชอบแบบนี้นะฮะไม่ชอบการโยกนะ ผมต้องเรียนก่อนนะฮะ ลูกบิดการโยกเนี่ย อาจจะสะดวกสบายก็จริงนะครับแต่ ในเรื่อง ความคงทนอาจจะไม่สู้ลูกกลมนะฮะต้องเรียนไว้ก่อนโอเคครับเชิญเลยครับ มา เลย นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นมินิครัวนะครับขนาดอยู่ที่นะครับ2 เมตรนะครับคูณ เมตร80นะครับเป็นมินิครัวไว้สำหรับ ไมโครเวฟอาหารนะฮะแล้วก็วางพวกกาแฟนะครับก็เป็นครัวฝรั่งนะฮะก็ ต้องมีนะครับภายในบ้านก็ต้องมีเล็กๆก็ต้องมีเนาะเผื่อ เรา มีตู้เย็นเราก็มาวางเผื่อเราอยากกินอะไรก็ต้องไม่ต้อง เดินไปข้างนอกในครัวนอกนะฮะโอเคครับของแถมอยู่ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ของแถมอยู่นี้ก็จะมีซิงค์นะครับตัวนี้ นะครับซิงค์ล้างจานนะครับ แถม1หลุมนะครับแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ซิงค์นะฮะลายสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม โอเคครับแล้วก็จะมีไฟดาวไลท์นะครับ8 นิ้วให้1ดวงนะครับตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่า ลงตัวดูดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็จะมีตู้คอน sumer นะครับตู้คอน sumer ไว้สำหรับ control ไฟในบ้านนะครับจะมีลูก circuit ย่อยที่บอกว่าไฟห้องนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ โอเคคร่าวๆก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ บานเลื่อน1บานนะครับเพื่อรับอากาศเข้ามานะฮะแล้วก็บานกระทุ้ง1บานเนาะโอเคคร่าวๆนะครับอาจจะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าทาง owner เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่แล้วนะฮะถือว่าดูคร่าวๆเป็นตัวอย่างแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมไป ครับ ท้ายรายการนี้นะครับผมก็จะมานะครับสอบถามความรู้สึกนะครับที่ได้สร้างบ้านให้เสี่ยจอร์จนะครับ บ้านหลังนี้ กับงบประมาณนี้มีความพึงพอใจแค่ไหนนะครับ เชิญเสี่ยจอร์จเลยครับผม
ครับ รู้สึก คุ้มค่ากับเงินที่ได้จ้างไปครับ
ครับ
อยู่แล้วก็รู้สึกสบายใจรู้สึกปลอดภัยดีครับ
ครับแล้วก็ไอตัว พวกแบบพวกอะไรนี่เราก็ พอใจในการออกแบบเนาะเสี่ยจอร์จ
พอใจครับ
ครับนะครับก็อยากให้ได้ยินจากปากเจ้าของบ้านนะครับเราได้สร้างเสร็จ ตามรูปแบบนะครับตามงบประมาณ
ครับ
นะครับแล้วก็ตามความต้องการเนาะเสี่ยจอร์จเนาะ
ครับใช่ครับ
ออกมาแล้วพอใจขนาดไหนครับ
ตรงปกครับ100% ครับ
10เต็ม 100 100% เยี่ยมเลยครับผมนี่เป็นการ confirm จากเจ้าของบ้านนะครับใครที่สนใจสร้างบ้านนะครับ ที่ยังหาช่างไม่ได้นะครับก็แนะนำเข้า
ครับ
มาดูบ้านหลังนี้นะครับบ้านเดี่ยวทรงกล่องนะครับ ของเสี่ยจอร์จนี่นะฮะ พื้นที่ที่ไหนนะครับ
บ้านหนองลุมพุกครับอำเภอภูเขียว
ครับ
จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผมไปไม่ถูกก็ search เลยนะครับบ้านหนองลูกพุกอยู่ไหน
ครัวเชฟเมย์ก็ได้ครับ
นะครับ <laughs> ขวาเชฟเมย์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับผมกับเสี่ยจอร์จ2คนก็ต้องลาท่านผู้ชมและ FC ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ